Put your flags up in the sky, in the sky.
Joga lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Joga lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. Jenny.
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. For the fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, hey, for the side, come on, sing with me. Hey, hey, hey. Ale, ale, come shout it out with me. Hey, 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 come on now. Hey, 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 come on now. Hey, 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 hey.
Put your flags up in the sky.
Joga lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพระกิจแก้วนะครับ
ผมสะสมพบเสือครับ
กลับฟุตบอลโลกก็มาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์
อืม ครับ
หลังจากนี้ไปใครแพ้ตกรอบไปเลย
ครับ
นะครับ
ใครแพ้ก็ไปโยนตัวเองในอะไรนะป่าเมซอน
อ่า
ให้ปลาปิรันย่าตอดเล่นๆนะ
หรือไม่ก็ถ้าโชว์ฟอร์มดีนิดนึงก็
เฮ้ยมันกัดไม่กำลังบอกว่า เห็นปลาปิรันย่ามันสร้างหนังมามันกินอย่างนั้นจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ไม่เคยโดนกินไง
ไม่ใช่ก็ถามดูถามว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมามากกับผมเนี่ย เคยเห็นหนังเมื่อคืนก่อนดูไง
ก็ดูแต่จากในหนังนี่แหละ
แล้วมันกัดแบบอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมันมาเยอะนะ
เออนะ
มาแทะเหลือแต่
จริงเหรอ
กระดูกก็คงจริงแหละหนังมันก็คงต้องสร้างมาจากพื้นฐานของความเป็นจริงมั้งแหละใช่ไหมไม่งั้นมันโม้มากแบบไอ้พวก
เหรอ อ๋อโอเคโอเค อ่ะ
อะไรนะ หนังอวกาศเนี้ยมันก็ไม่ได้ไอ้นั่นมันจินตนาการ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าหมายถึงณเวลานี้จริงๆแล้วบราซิลเองก็เริ่มคึกคักนะในบราซิลเองเนี่ยบรรยากาศเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า
อืม อืม
มันเป็นช่วงที่ผมบอกเลยนะไอ้รอบแบ่งกลุ่มมันไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
พอรอบน็อกเนี่ยมันเริ่มแบบคนจนโอ้โหฮือฮากันไอ้ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ไม่รู้จะเชียร์ทางไหนก็จองบัตรไปซื้อบัตรเข้าไปดูก่อนเพราะบรรยากาศแบบนี้มัน4
อ่า อ่า
ปีมีครั้ง
อืมแล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้รอบแรกๆมันจะมีทีมแบบพวก
นะ
ไม้ประดับ
อืม
นะฮะอยู่ซึ่งคนก็เอ้ยเจออย่างนี้คง
อ่ะ
ไม่ดูดีกว่า
โอเค
แต่พอมาถึงรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยมันถือว่าเป็นทีมที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วไงใช่ไหม
ใช่ แล้วบางทีไม้ประดับกับไม้ประดับมาเจอกันก็มี
<laughs> เออก็นี่ไงเหมือนคู่ที่เราจะต้องพูดกันเนี่ยคอสตาริกากับกรีซอืมหืม
เอ๊ะ แน่นอน มันเป็นสองทีมที่ผม
ตราหน้าไปแล้วต้องตกรอบแรก
ตาหน้าว่าจะตกรอบแรก
<laughs> แต่เขาผ่านมาได้แบบสง่าผ่าเผยโดยเฉพาะคอสตาริกา
มันก็เป็นเรื่อง ใช่ก็เป็นเรื่องที่บอกได้ไงว่า สิ่งที่ฟุตบอลโลกที่ผมดู
อืม
โอเคไอ้พวกผู้ใหญ่ทีมใหญ่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อ่า
ไม่ค่อยเห็น
อ่า
แต่ไอ้ทีมเล็กเราจะเห็นเลยว่าวิธีการสู้แบบหลังพิงฝามันสู้แบบไหน
อ่า
การสู้แบบนี้มันต้องมีอะไรเป็นส่วนประกอบ
อ่า
นะครับอย่างคอสตาริกาแน่นอนว่าพวกเขา มาอยู่ในกลุ่มที่มันแบบโอ้โห ใครก็ทั้งโลกอ่ะ
เออก็ต้องบอกแล้วแหละว่าคอสตาริกามันตกรอบแรกแน่ๆ
ทั้งโลก ใช่ไม่มีใครบอกโอ้โหคอสตาริกาเข้าที่สองไม่มี
เออ เออไม่มีหรอก
อ่ะ
แต่นี่ไม่ได้เข้าที่สองด้วยเข้าที่หนึ่งด้วย
เข้าที่หนึ่งด้วย อ่ะ
เจออิตาลีเจออุรุกวัยเจออังกฤษใครจะไปคิดว่าคอสตาริกาจะเข้ารอบแต่เขามาได้
แล้วมาแบบโอ้ มาแบบสองนัดนี่แบบว่าประเภทแบบตีขิมเลย
อ่า เออ
ตีขิมเลยป้องแหน่งน้องแหน่งเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
อ่าเหมือนเดินเข้าโรงแรมแบบเดินแบบใส่สูทชุดใหญ่
ในขณะที่กรีซเนี่ยกรีซเองก็มาในทรงของแบบ
เข้ารอบมา
รอดไม่รอดรอดไม่รอด
ก่อนนัดแรกก็โดนไปสามแล้วอะเจอโคลัมเบียใช่ไหมฮะแล้วยังมีไอวอรี่โคสต์ดักอยู่อีกด่านหนึ่งใครจะไปคิดว่าจะเข้ารอบมาได้
ใช่ อ่า เสร็จ อ่า คือเอาละพอโดนโคลัมเบียใช่ไหม
อ่าฮะ
ทุกคนบอกโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เออ
เราก็คิดว่าเออคงจะตามหน้าเสือแหละ
ใช่ไหม
ไปเสมอญี่ปุ่น
อืม
ไอ้แต่พูดถึงญี่ปุ่นนะ น่าผิดหวังมาก
ใช่
น่าผิดหวังที่สุดเลยนะ
อืม
ในประเทศเอเชียที่เข้าไปใช่คืออย่างน้อยอ่ะอย่างออสเตรเลียเรารู้ว่า
เนี่ย สี่ทีมนะ เราเข้าใจ
โอ้เราเข้าใจว่ามัน
ว่ามันได้แค่นี้
แต่ไอเนี่ยที่เราบอกญี่ปุ่นจะแทรกในกลุ่ม C เนี่ย
อืมใช่
ดันตะลึงเป็นบวยทั้งนั้น
อืม
แล้วก็สุดท้าย ไอ้ซักเกอร์นี่บอกญี่ปุ่นต้องเสริมความแข็งแรง
อ้าวทำไมไม่เสริมมาก่อนอ่ะเออ
มึงรู้ต้องนานแล้วทำไมไม่ทำ
เออ ใช่ไหมล่ะเออ
แล้วเล่นช้าเกินไปมึงรู้ตั้งนานแล้ว
แล้วมันไม่ปรับลูกทีม
นั่นแหละลาออกซะ
อ่า เออก็จบไปนะ
จบ นะ แล้วก็กรีซเนี่ยพอมาเจอไอวอรี่โคสต์นัดสุดท้าย
ครับ
อ่ะไอวอรี่โคสต์ดูฟอร์มมันน้องแนงน้องแนงก็ยังเอาวะ
มันก็น่าจะดีกว่า
ไอวอรี่โคสต์และด็อกบา
อืม อืม
สุดท้ายมันพามาได้ด้วยความโชคดี นะได้จุดโทษอีกโอ้โห
<laughs>
นี่แหละ
เฮ้ยแต่วันนั้นสมารัสก็เล่นดีนะอ่า
ฮะ ไอ้ธรรมราชมันได้เท่านี้แหละ
อ่า
ก็หมุนไปหมุนมา
อ่า
ครองบอลเหนียวแน่นแต่สุดท้ายพวกเขาก็แหวกเข้ารอบมาได้
ครับ คำถูกต้องนะฮะ
นะฮะเทพนิยายของกรีซจะสามารถสร้างได้แค่ไหน
อ่า
ต้องติดตาม
วันนี้คอสตาริกาจะให้คำตอบ
ถูกต้อง
นะฮะซึ่งสองทีมนี้สไตล์ก็คล้ายๆกันอีกรับ
แต่คล้ายกันแต่
แล้วโต้
ระบบไม่เหมือนกัน
อ่าใช่อ่า
ระบบไม่เหมือนกันอย่างเอาเริ่มที่คอสตาริกานะ
คอสตาริกา
คอสตาริกาเนี่ยก็อย่างที่เราเคยคุยกันคือเกมรับที่พวกเขาที่มี3 เซนเตอร์แบ็ก
อืม อืม
นะครับดูอาเต้นะครับกอนซาเลสนะฮะอูมาน่า
กอนซาเลส อ่า
พวกนี้คือนักเตะที่ไม่มีรูปร่างสูงใหญ่เท่าไหร่แต่วินัยเป๊ะ
ครับ อืม
วินัยเป๊ะจริงๆ
อ่าฮะ
นะครับโดยเฉพาะไอ้ดูอาเต้นี่ก็แวบๆนะฮะ
มันมีแว็บขึ้นเติมเหมือนกันนะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไอ้ดีอาร์สกับไอ้แกมบัวเนี่ยดีอาร์สเนี่ยเป็นวิงแบ็กที่วิ่งค่อนข้างเด่นหน่อยทางซ้าย
อืม อืม อ่า อ่าฮะใช่
แล้วก็ถ้าไม่เบอะบะทำจะโทษนะ
อ่า คือถ้ามันเล่นสโมสรมันเติมยิ่งกว่านี้นะ
จริงอ่ะ
นี่มันคงถูก
นะ
โค้ชอะสั่งให้เอ้ยมึงอยู่แค่นี้ปินโต้คงบอกว่ามึงไม่ต้องเติมมาก
ปินโตของแบงคอกยูไนเต็ดเหรอ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิ ยังอยู่อีกเหรอ
อ๋อไอ้นี่เป็นโต้จำผิด
เบนนั่นมันเบนโต้ไม่ใช่เหรอไม่ก็ยังอยู่อีกเหรอ
เขาว่าอยู่เมืองไทยเพราะค่าฉีกสัญญาแพง
เหรอ อ๋อ
ดันทะลึ่งไปเซ็นเอง
อ่า
สมหน้า
เออ
ไม่สมหน้าผมนะ
เหรอคุณมัน
ที่ ไม่อยู่
อ๋อ แต่ที่จะช่วยดูแลซะหน่อยเนาะเออ
ช่างเหอะแม่งโตกันแล้ว
เออ อ่ะ เนี่ย
อ้าว
มาอยู่แถวๆดอนเมืองดีแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
อืม
อยู่กับบ้านพี่ใช่ไหม
อ่าแล้วบ้านผมอยู่แถวดอนเมืองไง
บ้านพี่ไหนนะเมือง โอเค คราวนี้มาถึงมิดฟิลด์
ครับ
ซึ่งไกลๆเหมือนจะเป็น4คน
อืม
นะโอเคอย่างไอ้บอกเกสนะครับไอ
ใช่บอเกสเตเจ
เตเจด้า2คนนี้แน่นอนเล่นเกมรับ
ด้า อืม ครับ
100%
ถูกต้อง
เป็นพันเดียวกับไอ้เม็กซิโกที่2คนที่วิ่งไล่
อ่าไอวัสเกสกับกัวดาโด
นะ นั่นแหละพันเดียวกันเลยแล้วก็ไอ้ลุยส์แม้ลุยส์กับทางด้านของเวยโนสเนี่ย
อืม อ่า
เป็นเหมือนลักษณะเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุก
อืมแต่
แต่ มือเล่นยังไงก็ต้องมารับด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกคน9คนมารับ
ครับ
ไอ้มีคนเดียวที่ได้รับอภิสิทธิ์สูงสุด
อืม
เจลแคมเบล
แต่บางช่วงบางจังหวะมันก็มา
เข้าใจมานิดหน่อยแต่ก็มาไม่ลึกหรอกถ้ามารับหมดเนี่ยไม่รู้จะใครจะไปบุก
รับด้วยเหมือนกัน อ่า อ่า ก็ใช่ถูกต้อง
เพราะนั้นก็แคมเบลเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อืม
แคมเบลจริงๆแล้วไม่ถึงขนาดเก่งกาจมาก
อ่า
แต่บอลพอมีพื้นที่เยอะ แล้วยิ่งตอนนี้ยิงได้
อืม
เริ่มมั่นใจ
สถานการณ์มันสร้างทำให้จอห์นแคมเบลนั้นมีชื่อขึ้นมา
วีรบุรุษ ใช่เขาทุกวันนี้เขาก็ลืมหมดแล้วมันอยู่อาร์เซนอล
นะฮะ อ่า
แต่จริงๆนะตอนแรกเห็นไอ้โจแคมเบลอยู่ที่ไหนคุ้นๆอ๋อพอสักพักไอ้เด็กหนุ่มคนนี้จากอาร์เซนอลยิงแล้วอาร์เซนเวนเกอร์อยากจะดึงกลับโอ้โหเท่านั้นเองนะฮะ
อ่า โน อ้าวโห ว่าตอนแล้วทำไมไม่เห็นความสำคัญของเขาตั้งแต่ตอนนั้นอ่า
แต่ตอนแรกอ่ะไม่หรอกคือตอนนั้นมันแน่นหมด
ใช่
แล้วผมเชื่อว่าเห็นแบบนี้นะ เก่งกว่านักเตะอังกฤษอีก
อืม
นะครับเพราะว่า
ก็ ก็อยู่ที่เวนเกอร์จะเลือกใช้ยังไงกับระดับสโมสรใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
อืม
นะครับก็เลยทำให้ shape ของพวกเขาเนี่ยสร้างด้วยเกมรับแล้วเกม
อืม
compact เกมอย่างเช่น ฟุตบอลอยู่ตรงกลางสนาม
ครับ
ทั้งมิดฟิลด์ทั้งกองหลังบีบมาชนกันหมด
อืม
ทำให้นักเตะคู่ต่อสู้เนี่ยเล่นลำบาก
ใช่เจาะยาก
นะฮะเพราะฉะนั้น มองย้อนไปก็คือเรื่องของ สมรรถภาพทางร่างกาย
อืม
ของทางด้านคอสตาริกานะผมย้ำนะคอสตาริกา
อ่า
ชิลี
อ่า
ผมย้ำว่าเป็น2ทีมที่ผมเห็นแล้วโอ้โห เพราะคุณลุนช่อง
เออมันฟิต
วิ่งได้ขนาดนี้เหรอ
มันฟิตดีมาก
ใช่นะฮะ
นะไม่มีหมด
ใช่
ไม่มียุบให้เห็นนะครับ
คือถ้าไปคาเฟ่นี่ก็โอ้โหพวงมาลัยตึมไม่มีหมดแจก
อ่า
ตลอด
เออ
นะ
อ่าส่วนกรีซเองเข้ารอบมาได้แบบกระท่อนกระแท่นนะแต่ว่าก็เข้ามาได้แหละ
อืม ครับ
นะแล้วก็ ยังเล่นเหมือนกันในช่วงที่ได้แชมป์ยูโร2004แต่ว่า
ยังไงอย่างนั้น
อาจจะมีลูกเปิดมากขึ้นนิดหน่อยด้วยสไตล์การคุมทีมของโค้ชในชุดนี้ที่ไม่ใช่ออโต้เรเกลแต่เป็นเฟอร์นันโดซันโตสที่เป็นคนโปรตุเกส
อ่า อ่า ก็
คือมีบ้าง
มีอารมณ์เกมรุกที่
อืม
มี pattern หน่อย
อ่า
นะถ้าเป็นเลเกลก็คือด้านๆเลย
อ่า
ด้านทิ่มยาววิ่งแข่ง
ครับ อ่า
มีพื้นที่เก็บบอลที่2ให้ได้เอาโยนเข้าไปใหม่
อ่า อ่า ใช่
อย่างนั้น
เน้นบอมเลย
พอเสียบอล ปุ๊บเฮ้ยรีบลงไว้รีบลงรีบลงลง
ถอยมา
รถบัส2คันซ้อนไว้
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่บางทีรถบัสใครมูรินโญ่คิดนะ
ก็ ไอ้มูรินโญ่
มันช่างคิดนะ
มันไม่แต่ว่าไอ้นักข่าวฝรั่งมันเป็นคนนั่นขึ้นมาเอง
เหรอ
เออมันเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง
อ๋อโอเคโอเค
เออมันเปรียบเทียบ
ผมนึกว่า ถ้ามันคิดได้นะแสดงมันต้อง
อืม
แบบมันนั่งรถเมล์บ่อยมั้งวะ นะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็น รูปแบบการเล่นที่ หลายทีมก็เอามาใช้เยอะแบบหลังจากที่โชเซ่มูรินโญ่หน้าด้านทำแบบนั้นไป
ครับ เยอะ โอ้โหสุดยอดแล้วคือเอาละพูดถึงในส่วนของรายละเอียดของกรีซเองเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นด้านของคาเนซิสเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ก็ลูกพื้นฐานโอเคลูกพื้นฐานโอเคลูกยากไม่ค่อยได้
ครับ ก็ประมาณนั้น
แต่ว่าลูกพื้นฐานต่อมาตัดฟุตบอลออกมาเลยได้
อือฮึ
นะครับสู้เซนเตอร์แบ็กนี่แหละ มาโนลาสนะ
มาโนลัสกับไอ้โซเครติสปาปัสตาโทปุลอส
โอ้โหนี่ผมชอบพี่มากเลยนะ
ทำไม
ไอเนี่ยผมเรียกมาตั้ง 2-3 ปีแล้วยังเรียกไม่ได้ปาปาโตปาปาโตรอสนะ
โอ้นี่ถ้าตอนบอลโลกปี94นะคุณเจอนะโอ้มันมาอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ
นะ
15คนของมันเนี่ยนะ
อาราโกดิสอาปาเปโรส
เออมาปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยนะมันมาทั้งนั้นเลยโอ้โหภาคมันมากแค่แค่แค่พูดถึงชื่อพวกนี้ก็แค่นึกชื่อพวกนี้ก็เหนื่อยแล้ว
นะ นะ นะครับ คู่เซนแบ็กเอาเป็นใครนะเอามา มาโน
มาโนลาส
ลาสกับ
โซเครติสปาปัสทาโทปุลอสนะ
โอเคนะครับแล้วก็โฮลาบาสนะครับแล้วก็โตโรซิดิส
โฮเลบาส โทโรซิดิส
คนเนี้ย back four เนี้ยแข็งแรง
อือฮึ อ่า
อันดับแรกเลยเขาเลือกนักเตะถ้าเป็นสมัยก่อนนักเตะไทยก็คือใครเตะบอลไกลได้เล่นตำแหน่งนี้เว้ย
อ่า
ไอ้พวกนี้ผ่านการเตะบอลไกลมาแล้ว
เออว่ะ ทำตอนเด็กๆเล่นบอลกันต่างจังหวัดเนี่ยโอ้ใครเตะบอลไกลมึงเล่นหลังกองหลังเลยมึงเล่นกองหลังเลย
เล่นหลังเลยใครเตะบอลใกล้มึงเล่นข้างหน้า
เออ
นี่คือสูตรสำเร็จเพราะฉะนั้นกรีซถูกสร้างมาแบบนี้
เออ
ในเดียวกันมิดฟิลด์ตอนนี้ ทางด้านของกุนซือเริ่มใช้คาราคูนิสและ
จอร์จคาราโกนิส
คาร์ลอสคาราคูนิสเนี่ยมาเป็นตัว
อ่า อ่า
ทำให้เกมมันยืดหยุ่นขึ้น
นะ เชื่อมเกม
ใช่คือถ้าไม่มีนะมันจะกลายเกมด้าน
นะ อ่า อ่า
นะคาราคูนิส
อาศัยอาศัยลูกเก๋า
ครองบอลได้ ใช่ครองบอลเชื่อมเกมได้บอล passing game พอมี
นะ อืม อ่า อ่า
ไม่ได้แบบให้เกมมันแกว่งเร็วเพราะแกว่งเร็วปุ๊บกรีซจะหมด
อ่า อืม
นะฮะแล้วก็
ข้างหน้าอ่า
ริมเส้น เนี่ยมีโคเน่กับด้านของสมารัสเนี่ย
อ่าแล้ว ซามารัส
สมารัส ยังเชื่อใจได้ว่าถ้าลูกบอลไปอยู่ที่เขา
อืมมันยังครองได้
ของได้อาศัยตัวใหญ่หมุนไปเรื่อยหมุน
อ่า อ่า หมุน
หมุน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 
อ่า แต่ถ้าเปิดบอลให้เพื่อนนี่บางทีก็ต้องคิดอีกนิดนึงว่าเปิดไปแล้วนี่เพื่อนเพื่อนจะเอาบอลได้ไหม
นะฮะ ใช่ข้างหน้าใช้สปริงกิดิสซึ่ง
อ่า
ก็ไม่ถึงขนาดแบบโป้งเป็นบัญชีหรอกแต่ก็ยังมีการเคลื่อนที่ที่ทำให้แผงมิดฟิลด์ได้มีโอกาสจ่ายบอลได้
อืม ครับ อ่า
นะครับ
คือช่วงหลังก็ปรับจากเล่นริมเส้นเอามาอยู่ตรงกลางซะ
ใช่
นะเพื่อที่จะใช้ความเร็วของสปิจิดิสนะเพราะอยู่ริมเส้นรู้สึกไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะนัดแรก
ถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้ ทิโอฟานิสเกคาร์ดเองก็
หมด
ไม่ได้หมดหรอกพี่เพียงแต่ว่ามัน
หมดอายุใช้งาน
ต้องใช้ให้เป็น
อืมเพราะอายุเยอะแล้ว
ผมว่า ไอเนี่ย
อืม
มันประเภทแบบหน่วยกล้าตาย
อืม
ลูกแบบ50-50หรือลูกอะไรเงี้ยมันเก่ง
อืมอ่า
นะแต่ว่าจะมาใช้ทั้งเกมเนี่ย
อืม
หมดตั้งแต่15ทีแรกแล้ว
อ่าฮะอ่า
นะเพราะฉะนั้นคงต้องใช้อย่างประหยัดหน่อย
อืม
นะครับ
แล้วเกมนัดนี้เจอกับคอสตาริกาแล้วมันจะเล่นยังไง ใครจะกล้าเปิดเข้าใส่กันมากกว่ากัน
ผมว่ายังมองคอสตาริกา มี passing game ที่ค่อนข้างหลากหลายแต่
อืม
พอเจอความใหญ่ผมกลัวนี่แหละผมกลัวว่ารถไอ้กระบะ
เออเนี่ยเนี่ยแหละ อ่า
แล้วกระบะวิ่งว่องแวงว่องแวงเคยเห็นไอ้ที่คลิปช่อง3ออกไหม
อ่า
ที่ปาดไอ้รถพ่วงปาด
อ่าอ่าอ่า
ไอ้กระบะไปนู่นเลยแวว
<laughs>
คือมันชนกันไม่ได้
อ่า
คือถ้าเมื่อไหร่ชนกันบ่อยๆตึ้มตึ้มตึ้มเป็นห่วงแค่คอสตาริกา
มียุบไหม
จะยุบไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าโอเคกรีซมีหน้าเสือไม่เยอะ
อ่า ครับ
หนึ่งเกมโต้กลับนะ
โป้งมาฝากไว้ที่สมารัสอ่า
สปินกิดิสสมาลาสปินกิดิสพวกนี้โคเน่ไป
อ่า
ลูก set play
เออใช่เออ
นี่คือ 2จุดที่กรีซมีแน่ๆ
ใช่
ในขณะเดียวกันคอสตาริกามี passing game ที่ดีเกมโต้กลับที่รวดเร็ว
อือหือ อ่าใช้ความเร็วของโจยคัมเบล
ใช่โอเคลูก set play มีดีไหมมีดีนะ
อ่า
มีดีพอสมควรในส่วนของตัวผู้เล่น ที่ขึ้นไปโหม่งได้แต่พอตันกันบ่อยๆนะฮะพอว่าสมมติฟาว
อ่า อืม
กลางสนาม
อ่า
กรีซเลือกเล่นที่จะ kick and hope ไปหน้าประตู
ทิ้งยาวอ่า
อันเนี้ยโจทย์ที่ผมก็เชื่อว่าคอสตาริกาอาจจะไม่คิดเหมือนกันนะจะเล่นแบบนี้
อืมอ่า
เล่นฟุตบอลง่ายที่สุดสำหรับกรีซ แต่มีประสิทธิภาพ
อืม
ที่ทำให้คอสตาริกาต้องพะวง
ฟังดูเหมือนกับจะบอกว่ากรีซน่าจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะ
ไม่ถึงกับผู้ชนะถ้า90นาที
อ่า
ผมยังมองว่ามันอาจจะฝืดอะ 0-0 0-0 เลยล่ะ
อืมอ่า ไม่ดูดีไหมคู่นี้
ใครต้องดูมันเป็นศาสตร์ที่ต้องดูเป็นศาสตร์ที่ต้องดู
อะไร อ่า
คือผมไม่แน่ใจว่า W88 จะเป็นแบบไหนแต่ผมมองว่าเสมอ
<laughs> อ่า
0-0 ต่ำต่ำ
เหรอ น่า
ต่ำ
มีต่ำเลยนะเอ้ยแต่ผมยังคิด
ไม่ใช่เหมือนโฆษณาวิทยุไงต่ำต่ำ
ต่ำต่ำต่ำ <laughs> อ่ะแต่ผมก็ยังมองว่า กรีซเนี่ยความใหญ่ ของกรีซเนี่ยมันอาจจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในเกมนี้
แต่อย่าหมดนะ
อ่า
ถ้าใหญ่แล้วหมดเทอะทะเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะเจอไอวอรี่โคสต์นะฮะว่ามันมีทีเด็ดพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะมีเฉือนเฉือน
โอเค
นะครับ
ถึงเฉือนเลยเหรอ
มีอาจจะมี
เพราะดูแล้วเนี่ยคงไม่มีโค้งน้ำอ่ะ
<laughs> ไม่มี
อันนี้ไม่มีโค้งน้ำไม่มีโค้งน้ำ
คือมันน่าจะมาใส่จากลูกทีเด็ดหรือจากฟรีคิกนี่แหละ สำหรับกรีซ
หรือจะมีก็คอสตาริกา1 ใน 4ของน้ำอะไรเงี้ย
ของเรา ครับแต่ผมบอกว่า 90 นาทีไม่จบ
0-0 0-0
นะฮะ 0-0 นะผมมองว่ากรีซมีโอกาสลุ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
Put your flags up in the sky, put 'em in the sky.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. Jenny, dale.
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. For the fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, hey, Forza, Forza, come on, sing with me. Hey, hey, hey. Ale, ale, come shout it out with me. Hey, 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 come on now, hey, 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 come on now, hey, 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 hey.
Put your flags up in the sky,
Jogue lá no alto,
and Side to side, side to side.
Lado a lado.
Show the world where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one.